ในบ้านเรากันหน่อยค่ะ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าอปชค่ะ ซึ่งก็มีหน้าที่หลักนะคะในการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็ความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนต่างๆนะคะเนชั่นทีวีค่ะจะพาไปดูนะคะที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ที่จังหวัดชุมพร ไปดูกันนะคะว่าสองจังหวัดนี้เขามีการดำเนินนโยบายกันยังไงบ้างค่ะ
สภาองค์กรชุมชนตำบลจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยผู้นำชุมชนและผู้แทนกลุ่มต่างๆในตำบลร่วมกันจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลเพื่อเป็นเวทีในการปรึกษาหารือรวมทั้งดำเนินการและจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนรวมทั้งส่งเสริมให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ปัจจุบันมีการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนในระดับตำบลและเทศบาลทั่วประเทศไทยรวมทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน แห่งโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีบทบาทในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการของสภาองค์กรชุมชนทั่วประเทศวันนี้เราจะไปดูตัวอย่างสภาองค์กรชุมชนตำบลในจังหวัดสงขลาว่ามีบทบาทในการพัฒนาชุมชนอย่างไรบ้าง ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นแหล่งปลูกต้นตาลหรือตาลโตนดแห่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยชาวบ้านที่นี่ได้ใช้ประโยชน์จากต้นตาลหลายอย่างเช่นนำน้ำตาลที่ได้จากงวงตาลมาเคี่ยวทำเป็นน้ำตาลหรือน้ำผึ้งโหนดมีรสชาติหวานหอมนำไปใส่ในอาหารต่างๆปัจจุบันมีราคาสูงหนึ่งปี๊บราคาขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาททำรายได้ให้ชาวบ้านมากกว่าการทำนาเสียอีก
แต่มีแต่ขึ้นตาลทั้งหมดกี่ตน
สามสิบต้นครับ
นาที่ตอนนี้ได้ไปเคี่ยวเลยได้น้ำผึ้งวันหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณปอดหนึ่งกับตีบหนึ่งกับสามนิ้วครับผม อ่าประมาณสักสามหมื่นกว่าบาทครับผม พออยู่ได้ครับพอเลี้ยงครอบครัวได้ครับผม
แม้ว่าอาชีพทำน้ำตาลโตนดจะมีรายได้ดีสามารถเลี้ยงดูครอบครัวหรือส่งลูกหลานเรียนหนังสือได้แต่ผู้นำสภาองค์กรชุมชนตำบลกระดังงามองเห็นว่าควรจะนำผลตาลมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจึงใช้สภาองค์กรชุมชนตำบลกระดังงามาส่งเสริมการแปรรูปตาลให้มีความหลากหลายเช่นการผลิตน้ำและเนื้อลูกตาลสดบรรจุขวดเป็นช่องทางในการส่งเสริมและสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและสมาชิก
ประโยชน์ของตาลโตนดก็มันมีเยอะนะครับตั้งแต่น้ำตาลแว่นน้ำตาลสด พวกน้ำผึ้งตาลโตนด พวกลูกตาลแล้วก็ลงมาสามารถที่จะแปรรูปเป็นพวกวุ้นลูกตาลวุ้นลูกตาลกรอบน้ำลูกตาลพวกนี้ ได้แชมพูสมุนไพรห้าไพร ครีมนวด นะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำลูกตาลสุกน้ำยาล้างจานเราก็มี หลายตำบลนะครับที่ขับเคลื่อนเรื่องตาลโตนดด้วยสภาองค์กรชุมชนนะครับพยายามที่เอาสภาองค์กรชุมชนเป็นตัว ตัวกลไกเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน
จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่ปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้ามากที่สุดในภาคใต้ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะขายเมล็ดกาแฟที่ตากแห้งแล้ว ให้แก่พ่อค้าหรือโรงงานผลิตกาแฟสำเร็จรูป ราคาประมาณกิโลกรัมละ หกสิบ บาท สภาองค์กรชุมชนตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จึงร่วมกับสหกรณ์เกษตรบ้านพันวานจำกัด ส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ รวมตัวกันผลิตกาแฟเมล็ดคั่วมือ ออกจำหน่าย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้ชื่อการค้าว่ากาแฟเปิดใจ ซึ่งมาจากชื่อของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในตำบล ปัจจุบันใช้เครื่องคั่วกาแฟขนาดเล็ก
เนี่ยก็คืออยากให้พี่น้องที่เป็นสมาชิกแล้วก็ไม่เป็นสมาชิกในที่มีกาแฟอยู่เนี่ยครับเพื่อให้เขาได้คั่วกินเองก่อน เสร็จแล้วก็ทางสหกรณ์เนี่ยก็ไปพัฒนาในเรื่องของ พัฒนาการตลาดพัฒนาแพคเกจจิ้งนะครับถึงจะได้มาเป็นแบรนด์แล้วก็มาเป็นกาแฟคั่วบดมือ พอเขาคั่วได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเราถึงได้รับซื้อจาก คนที่เขาคั่วที่เป็นสมาชิกนะครับที่ได้รับการพัฒนาฝีมืออย่างที่ท่านผู้จัดการพูดเนี่ยก็คือเขาต้องมาอบรมอยู่ตลอดนะครับเพื่อที่จะพัฒนาฝีมือในการคั่วเพื่อให้มันได้มาตรฐานจริงๆนะครับอันนี้คือจะจะรักษาแบรนด์ตรงเนี้ยเรื่องของการกระทำตรงนี้เอาไว้ให้เป็นอัตลักษณ์นะครับของรับร่อเลย ว่าต้องเป็นกาแฟคั่วบดมือเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยจะรวมภาคีเครือข่ายที่เรามีภาคีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรจะเป็นอปทนะครับแม้กระทั่งตัวสหกรณ์เองเนี่ยแล้วก็เครือข่ายของสหกรณ์เองทั้งหมดเนี่ยครับก็น่าน่าจะมาพัฒนาอยู่สองตัวก็คือของกาแฟส่วนหนึ่งของดอกกาแฟส่วนหนึ่งจะพัฒนาในรูปแบบของเอ่ออาจจะทำเป็นรูปแบบของโรงงานต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้อันนี้น่าจะมีแน่
นอกจากสภาองค์กรชุมชนตำบลรับร่อจะส่งเสริมการผลิตกาแฟคั่วออกจำหน่ายแล้ว สภาองค์กรชุมชนยังร่วมกับสหกรณ์การเกษตรบ้านพันวานจำกัด ส่งเสริมและพัฒนาการปลูกทุเรียนเพื่อให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือการผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี ตรงตามมาตรฐานที่กำหนด มีความปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภค ซึ่งจะทำให้ส่งออกไปจำหน่ายในตลาดต่างประเทศได้มากขึ้น และขายทุเรียนได้ราคาสูงขึ้น
รับรอบมีทุเรียนมากก็เลยตั้งเป้าไปที่การทำ จี เอ พี ทุเรียน รอบแรกครับได้อบรมกับเกษตรไปชุดหนึ่งก็คือ สี่สิบเจ็ด ราย ปัจจุบันอบรมไปอีก เป็นพันกว่าแปลงเลยครับที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ ใบ จี เอ พี เนี่ยมันจะต้องมีคุณค่า ทางสหกรณ์เกษตรบ้านพันวานได้ไปทำ เอ็ม โอ ยู ในการซื้อขายทุเรียน นะครับของตำบลรับร่อ กับบริษัทสิริมงคลคอร์ปอเรทกรุ๊ปในการ ซื้อขายทุเรียนเนี่ยปีนี้เราทำ เอ็ม โอ ยู ไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเฉพาะส่งออกทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยครับที่เราทำทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ประมาณ สิบห้า ล้านบาท นะครับสิบห้าล้านบาทที่สหกรณ์จะมีเงินไหลเข้ามา เพื่อที่จะมาพัฒนาสหกรณ์ต่อไปในเรื่องของการรวบรวมผลผลิตนะครับ
ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของบทบาทของสภาองค์กรชุมชนตำบลในจังหวัดสงขลาและจังหวัดชุมพรเพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้แก่สมาชิกและชาวบ้านนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ